เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่า นิสิตแพทย์จุฬาจะให้คำนิยามสามคำกับคณะแพทย์ของพวกเขาว่าอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ พี่หลิวแพทย์ปีห้าค่ะ
ก็พี่ลูกบอลแพทย์ปีห้าครับ พี่บอมแพทย์ปีห้าครับ
พี่พี่คะถ้าเกิดว่าพูดได้สามคำกับคณะแพทย์จุฬาพี่จะพูดว่าอะไรคะ
เก๋เวอร์อ่ะ
กูเมฟสุด มีแฟนแล้วครับ
ครับชื่อปุ่นครับสุริวัฒน์บุญนาคเป็นประธานเชียร์ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับคณะนี้หน่อยว่าคณะนี้เป็นยังไง
ก็วินาทีแรกที่คิดเนี่ยก็คือแบบโอ้โหคงต้องแบบกดดันเครียดเรียนกันโหดชิบหาย
แล้วจริงๆเราเป็นยังไง
โอ้โหแม่งเป็นคนละเรื่องกับที่คิดเลยฮะแม่งติงต้องปัญญาอ่อน
ถ้าพูดได้สามคำกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณปุ่นคุณจะพูดว่า
ฟันโรด้า
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อชื่อปูนปูนครับ
ปี
ปีสองครับ
พี่ปูคะขอสามคำให้คณะแพทย์จุฬาหน่อย
มันร็อกมาก
นี่คือประธานเชียร์ปีที่แล้ว เหมือนประธานเชียร์ปีนี้เป๊ะ
ฟันโรด้า
มันร็อกมาก
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อมิวครับ
ชื่อมิ้งค่ะ
พี่มิวกับพี่มิงนะคะ เป็นลีดคณะเรา ขอสามคำให้แพทย์จุฬาหน่อยค่ะ
แพทย์จุฬา
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
พี่สมเจตขอสามคำให้คณะแพทย์
อ๋อครับได้เลยครับสำหรับคณะแพทย์จุฬานะครับ ก็ตามหารักครับผม
จะเจอไหมคะ
คิดว่าน่าจะเจอครับอยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย สามคำให้คณะแพทย์ที่คุณรักมากๆคณะนี้
หล่อสวย
สวัสดีค่ะอ่าแนะนำตัว
ก็ชื่อกู้นะครับ อยู่ mdcu หกแปด ครับ
เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมาก ขอสามคำให้คณะเราหน่อย
มาเถอะน้อง มาจอยกันที่จุฬา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อปอนเป็นประธานชั้นปีหนึ่งครับ
พี่ปอนคะขอสามคำให้คณะแพทย์เรา
ไม่เรียนแคล
มีอีกสักสามคำไหมพี่ปอน
ชอบกินเด็ก
สวัสดีค่ะ คุณสุรชัย เล็กขอสามคำให้คณะแพทย์จุฬาหน่อย
ทีบอร์ดแบน
ทีบอร์ดแบนรู้สึกว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ทีบอร์ดแบน
เด็กสมบูรณ์
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ
นี่วู้
เราก็จะมาสัมภาษณ์เด็กๆ ที่เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะของโรงเรียนนี้นะครับ ว่าเขาคิดยังไงกับ
คณะแพทยศาสตร์ของเรา
แพทย์จุฬา
น้องคะ พี่ขอสามคำให้แพทย์จุฬา
ศีลครับพี่
น้องสายสินนะคะ
ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
อยากเข้ามาก
ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ โอเคเขาเขาตอบแล้วนะครับ ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
เลิศคูลและสวย
น้องชื่ออะไรครับ
ชิงชิง
น้องๆอยากเข้าคณะอะไรครับ
แพทย์ค่ะ
แพทย์อะไรครับ
อยากอยากได้จุฬา
อ่าดีมากนะครับ
รู้นะพี่
ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ เลือกวิศวะครับ คนไหน คนไหน คนไหน
คนโน้นคนโน้น
เลือกศิริราชไอ้ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกจุฬา
เขาบอกว่าไม่ได้เลือกศิริราช
ไม่ได้เลือกศิริราชครับ โอ้โหโอเค ไม่ไม่ได้เลือกไม่
ไม่ได้เลือกอะไรมาไม่ได้เลือกศิริราชไม่ได้เลือกจุฬา
แล้วมึงเลือกอะไรวันเนี้ย
ขอสามคำให้แพทย์จุฬาค่ะ
เกินบรรยาย ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
กูหิวข้าวครับ
หยุดครับหยุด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 จะวิ่งหนีไปไหนกูไม่ใช่โจร เราเราแล้วเราก็จับมาได้คนหนึ่งนะครับ คิด
ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลย
เห็นไหมครับ เพื่อนๆน้อง
รักน้องมาก
ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
เอ่อ มันโคตรเทพ
มันโคตรเทพดีมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาต่อเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องที่สวยมากเลยนะครับ สวยจริง
ดูดีค่ะ
ๆ ครับ
ดูดีแต่ว่าน้อยกว่าพิธีกรสองคนนะคะ
ดูดีใช่สวย แน่ใจเหรอแน่ใจ
กูแน่ใจค่ะ
น้อง
เทวี
แตนแตนแตนอ่ะ
ไม่อยู่กับแก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ แนะนำตัวนิดนึง
ชื่ออาภพัฒน์มีแสงชื่อเล่นชื่อเทวีค่ะ
ขอสามคำให้แพทย์จุฬานิดนึงครับ
สุดยอดมาก
ผมรู้สึกว่าผมเห็นความแตกต่างระหว่างหน้าพิธีกรกับหน้าน้องเขาแล้ว หน้ามึงน่าจะไปถูพื้น ต่อ
จ้าแล้วค่ะ
ต่อนะครับ ขอบคุณน้องมากครับ ขอบคุณน้องมากครับ
พี่ไม่โกรธน้อง พี่โกรธอีเดีย เรามาฟัง อะไรความคิดเห็นของน้องสองคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องชื่อ
ปัทวีครับ ชื่อวี
ชื่อปัทวีนะน้อง
ชื่อชื่อพักครับ
ถ้าเกิดว่าพี่จะให้น้อง ขอพี่จะขอสามคำจากน้องให้คณะแพทย์จุฬาน้องจะพูดว่าอะไร
อยากเข้าครับ
อยากเข้าครับ
ศิริราช
น้องค่ะ ผิดรายการ
น้องๆเราดอคนนั้นดีกว่าน้องน้องน้องวิ่งเร็วครับวิ่งเร็ววิ่งเร็วมอบมอบมอบ
น้องคะไงได้คุณก่อนค่ะ
น้องคิดยังไง คิดยังไงกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เป็นคณะที่ดีมากครับผม เพราะว่าเราเป็นคณะที่ช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติครับผม
สุดยอดค่ะน้องถ้าน้องพูดได้สามคำนะคะน้อง น้องอยากจะพูดอะไรกับคณะนี้คะน้อง
มันแหลมมากครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะครับว่าเด็กโรงเรียนนี้นั้นจี๊ดจริง ๆ <laughs> ต่อมานะครับ หลังจากที่ได้เจอน้องหมอไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์ต่อ
เราไปดูรอดอกลุ่มอื่นกันบ้างว่า
ใช่แล้วก็ดูสัมภาษณ์กลุ่มมือแล้วอู้เราก็เห็นสามคนนะครับ นั่งใต้ต้นไม้แสงอือหือสวีท
สวีท ทางนู้นค่ะ
swinging หมู่กันสามคนนะครับ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์
เข้าไปสัมภาษณ์เขากัน
อืม
น้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อชื่อวินชื่อวิน
ชื่อ
ชื่อทีมครับ
ชื่อชื่อทีมนะครับ เอ่อ พ่อแม่รู้ความจริงยัง
ความจริง
<laughs> ต่อเออคือขอสามคำให้คณะแพทย์จุฬา
แม่งเจ๋งมาก
เลือกที่หนึ่ง
เลือกที่หนึ่งเลยนะครับ อือหือแล้วขอสามคำให้กับริมฝั่งแม่น้ำครับ <laughs> เดี๋ยวเกิดการดราม่าขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณน้องๆมากครับ ขอให้สวีทกันต่อไป กิ่งทองใบหยก
สวัสดีครับ
หลังจากเราก็ได้ชิงตัวประกันมาแล้วนะครับ เราก็จะสัมภาษณ์ต่อเลยครับว่าขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
น้องคะคิด
มึงคิดไม่ออกมึงกลับไปคิดใหม่ครับ <laughs> คราวนี้เราจะขอคนละคำกับแพทย์จุฬาแล้วครับมานี่ครับ สามคนเป็นอ้าวหายไปไหนคนหนึ่งเอาเฮ้ยมานี่ก่อน <laughs> คิดคำ ถ้ามึงคิดนานขนาดนี้มึงไม่ต้องเรียนหมอแล้วครับ ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
ข้าวยากจัง
แนนสูงมาก ส่วนน้องคนนี้ครับหน้าตาดูเป็นเด็กมีปัญหานะครับ ขอแบบดราม่าดราม่า
เข้าได้ปะ
<laughs> ดีครับดีเขา
พี่พี่จะให้น้องเข้าไหมคะ
Okay.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดจากห้อง หมวดพละศึกษา เราไปสัมภาษณ์อาจารย์ของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะให้สามคำกับคณะแพทย์ของเราว่าอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะหนูรบกวนขอสามคำให้แพทย์จุฬาค่ะ
เซ็นรอบวิ่ง
ขอสามคำให้แพทย์จุฬาครับ
หน้าตาดี
ผมหล่อมาก
เรามาฟังความเห็นจากเซเลบคนดังประจำโรงเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะปิว สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
หนูขอสามคำให้แพทย์จุฬาค่ะอาจารย์
เด็กน่ารัก
เด็กน่ารัก หนูด้วยปะคะ
ผมเป็นระเบียบนะ ผมเป็นระเบียบนะ
เอาละค่ะ พวกเราก็ต้องขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะโดนใจกันไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เอ้ยพวกแกงาน roadshow นี่มันเหนื่อยยังไงวะ
เออ
โคตรๆอ่ะ
เหนื่อยสุดๆเลยว่ะ
กลับบ้านกันเถอะปะ
อืมไป
แกไม่รู้เรื่องแพทย์จุฬาเหรอ
เออนั่นดิวะ
อืมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เป็นไรบ้างครับ
You are so beautiful.
เออ <laughs> น้องๆค่ะ พี่ๆชักแม่น้ำทั้งห้ามาหว่านล้อมน้องขนาดนี้แล้ว น้องจะมัวรอช้าอยู่ใหญ่คะ เลือกแพทย์จุฬากันเถอะค่ะ